สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีดูดสีเอาไว้ใช้ใน ไอบิสเพนท์ กันนะคะ เราชอบโทนสีไหน ชอบสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถดูดสีแล้วก็เอาไว้ใช้แต่งรูปได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไปที่ Google ค่ะ แล้วเราก็พิมพ์โทนสีที่เราอยากได้นะคะ เราอยากได้เป็นโทนสีไหน เราก็พิมพ์หาได้เลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาเป็นโทนสีพาสเทลนะคะ พอเข้ามาแล้วก็กดค้นรูปนะคะ เราก็เลือกรูปโทนสีที่เราอยากได้ได้เลยค่ะ เลือกได้เลยว่าเราชอบโทนสีไหน เดี๋ยวเราจะเอาเป็นโทนสีนี้นะคะ แล้วก็เซฟรูปนะคะ เก็บไว้ในเครื่องได้เลยค่ะ แล้วเราจะแคปรูปแล้วก็บันทึกไว้ในเครื่องก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็เข้าที่ ไอบิสเพนท์ นะคะ เข้าที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกด้านล่างนะคะ ตรงซ้ายมือนะข้างล่างนะคะ จากนั้นเราก็กดนำเข้ารูปภาพด้านบนนะคะ แล้วเราก็นำเข้ารูปภาพที่เราแคปมานะคะ ก็กดยกเลิกค่ะถ้าเราอยากได้สีไหนนะคะ เราลองเอามือลากดูเห็นไหมคะ มันจะมีหมุดขึ้นมา ตรงสีที่เราลากมือไปนะ เราจะสังเกตเวลาเราลากมือไป หมุดที่มันขึ้นนะคะ มันจะมีสีตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะ เปลี่ยนไปตามสีที่เราลากปักหมุดนะคะ พอเรากดมาที่ช่องสี่เหลี่ยมมันก็จะมีสีสองช่องด้านบนนะคะ เราก็ลากลงมา วางข้างล่างวางตรงไหนก็ได้ค่ะ เราก็ทำแบบเดิมเนี่ยค่ะ ซ้ำๆ อยากจะได้สีไหนก็เอามือลากไป มันก็จะมีหมุดขึ้นมา เราจะเอาสีฟ้าเนี่ย เราก็จิ้มตรงสี่เหลี่ยมด้านล่าง แล้วก็ไปลาก อันนี้ช่องไหนก็ได้นะคะ สองช่องด้านบน แล้วก็ลากลงมาวางข้างล่างนะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกเนาะ อันนี้เราก็จะเอาเป็นสีเขียวนี้นะ แล้วก็ลากลงมาวางได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากได้โทนสีไหนหรือว่าเป็นสีจากวัตถุอะไรแล้วก็นำเข้ารูปแล้วก็ดูดสีไว้ใช้ได้นะคะ แค่นี้เราก็มีสีสวยๆเอาไว้ใช้แต่งรูปแล้วนะคะ